สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอดมินอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถกระบะเสริมคอกพร้อมทำมาหากินสวยๆอีกหนึ่งคัน กับรถ Isuzu D-Max สองจุดห้า Turbo ปี สองพันสี่ ค่ะ รถเสริมคอกพร้อมใช้งาน เจ้าของขับรถเข้าไร่เข้าสวนบรรทุกขนของไปตลาดนะคะ รถค่อนข้างใช้งานบ่อยเลย ขับไปแล้วกว่า สามแสนเก้าหมื่น กว่ากิโลเมตร รถสภาพยังสวยสมบูรณ์ดีค่ะ เจ้าของดูแลรักษาอย่างดีเลยค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบ อัตราเร่งดี ห้องเครื่องสวยๆ น็อตแน่นเดิมทุกจุด แผ่นเพจเดิมสวยๆ ระบบของเหลวดี ขับทางไกลสบายๆค่ะ รถไม่เคยอุบัติเหตุหนักหรือจมน้ำ ตัวถังหน้าหลังสวยได้บางเดิม ช่วงล่างแน่นคัดสีสวย เฟืองท้ายไม่หลุดไม่หอนนะคะ คานเดิม สีสวยเต็มค่ะ ล้อเดิมจากโรงงาน ภาษีเต็มใช้ยาวไปถึงปีหน้าเลยค่ะ กระบะไลเนอร์ น็อตฝากระโปรงแน่นเดิมทุกจุด ภายในสวยสะอาดกว้างขวาง คอนโซลหน้าสวย พวงมาลัยพาวเวอร์
แอร์หนาวๆ กระจกปรับไฟฟ้า
เบาะผ้าคู่หน้า เบาะแคปเป็นเบาะหนังสวยสะอาดไม่ขาดค่ะ รถพร้อมใช้ เอกสารพร้อมโอน มาส่งต่อกันในราคาเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถบ้านเจ้าของขายเองค่ะ รถอยู่อำเภอโกรกพระ จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ท่านใดสนใจหรืออยู่บริเวณใกล้เคียงสามารถไปดูรถและไปทดลองขับกันได้เลยค่ะ
แอดมินจะทิ้งรายละเอียดรถและข้อมูลการติดต่อของเจ้าของรถไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนะคะหากมีข้อผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
และ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมแอดมินจนจบคลิปนะคะ โอกาสหน้าจะมีรถสวยๆในราคาคุณภาพคันไหนมาให้ได้รับชมกันอีก ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ